Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
สวัสดีค่ะทุกค น วันนี้นะคะ Sasi ออกมานั่งที่สวนค่ะ กลับมาจากเที่ยวประเทศไทย เอ่อ กลับมาจากเมืองไทยแล้วนะคะ อากาศดีมากๆเลยตอนเนี้ย
We rise like
เป็นไงคะท้องฟ้าแจ่มใสเลย
tall buildings as the chemicals they take us higher.
เนี่ย ดูดิ
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
ต้นเนี้ย อันนี้นะคะคือต้นไอ้นี่ อ่า เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เต็มสวนเลยค่ะ รอให้มันโตอีกนิดนึงเนาะ หรือว่าจะเก็บเลยดี อันนี้คือต้นนี่นี่นะ ต้นฟันสิงโตเนาะ เนี่ยฟันสิงโตเนี่ยเอาไปแกงขี้เหล็กดีนะคะ อยู่ในสวนตั้งนานแล้วแหละ แต่ Sasi ไม่เคยลองเอาไปแกงเนาะ เห็นเขาแกงกันก็เลยอยากจะลองกินมั่ง เดี๋ยวอีกวันสองวันแล้วค่อยเก็บดีกว่า เนี่ยเห็นไหม กำลังงามๆเลย ฟันสิงโต เต็มสวนเลยจ้า กำลังอ่อนๆเลยนะ เยอะแยะไปหมดเลย นู่นอีก เห็นไหม เนี่ยที่ขึ้นอันนั้นน่ะใช่ทั้งนั้นเลยเนาะ ไม่ต้องไปเดินเก็บที่ตามสวนสาธารณะหรือว่าในป่าเลยนะคะ เพราะที่บ้าน Sasi เยอะเลยต้นอันเนี้ย เห็นไหม งาม กำลังออกเลย รออีกนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ แต่เก็บตอนนี้ก็ได้เนาะ พูดถึงอะ นี่ไงล่ะคะ เต็มเลย อันนี้คือต้นฟันสิงโตนะคะ นู่นหลังบ้านอีก เห็นไหมล่ะ แล้วก็มีต้นหูแมวด้วยเนาะ โอ้ ส่วนอันนี้นะคะ ต้นเนี้ยที่มันออกดอกอย่างนี้เนาะ เนี่ย แล้วก็จะเป็นแบนราบอย่างนี้เลยเนาะ แล้วมีรู้สึกใบมันนะคะ ใบมันจะแบบ หนาหน่อย แล้วก็มีขนนะคะ ขนอ่อนๆ อันนี้คือต้นหูแมวเนาะ ต้นหูแมวมันก็ จะราบอย่างเงี้ยแหละ เต็มเลย ขึ้นที่สวนเลยนะคะ เต็มเลยจ้า เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ คิดว่าก็เก็บได้กินได้แล้วเนาะ นี่ไง นี่คือต้นหูแมวนะคะ เพราะเวลามันออกดอกมันจะออก เนี่ย ดูที่ใบก็ได้ค่ะ เพราะใบมันจะมีไอ้นี่ มีหนามเล็กๆอยู่ แต่หนามมันไม่คมนะคะ หนามมันก็จะแบบอ่อนๆน่ะ ในต้นหูแมวมันก็จะแบบลาบไปเลยกับ กับดินนะคะ เป็นไง เยอะแยะเลยค่ะ เต็มสวนเลยอ่ะ Sasiว่าจะเก็บไปแกงหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยลองเลยสักครั้ง
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
ต้นหูแมวเนี่ยเขาบอกว่าขมน้อยกว่าเอ่อ ต้นไอ้เนี่ย ฟันสิงโต อย่าไปเหยียบมันเนาะ <laughs> นี่ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นฟันสิงโตค่ะ ไม่มีหนาม อันนี้ก็คือต้น ต้นฟันสิงโตค่ะ กำลังออกเลย เยอะแยะเลยนะคะ ใบกำลังงามงาม วันนี้อากาศดีมากๆเลยเนาะ แดดออก ท้องฟ้าก็สวยสวย เห็นไหมคะเต็มเลย
Our hearts beat
<laughs> เยอะแยะไปหมดเลย
to the city streets.
เนี่ย แทบจะเก็บกิน
We began to feel the fire.
เก็บได้ทุกวันเลยแหละอย่างเงี้ย
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
กำลังงามเลยจ้า อ่อนมากเลย
The night's young and it's just
เขียวเลย